อุปกรณ์ในการ feed อาหารก็จะประกอบไปด้วย irrigate syringe นะคะ อาหารปั่นผสมหรือ blenderized diet นะคะ น้ำเปล่า แล้วก็ยาของผู้ป่วย สำลีชุบแอลกอฮอล์ผ้าก๊อซเปล่านะคะ แล้วก็Micropore พลาสเตอร์กรรไกรแล้วก็ชามลูกใบนะคะ แล้วก็ผ้าสำหรับปิดหน้าอกผู้ป่วย ขั้นตอนการปฏิบัติก็เริ่มจากการแจ้งให้ผู้ป่วยทราบนะคะ แล้วก็จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหัวสูงแบบนี้ คือท่า Fowler position นะคะ แล้วก็ปิดผ้ากันเปื้อนไว้ที่หน้าอกของผู้ป่วย หลังจากนั้นเราก็ บอกผู้ป่วยให้ทราบว่าจะทำอะไร แล้วก็มาเตรียมอุปกรณ์ค่ะ โดยการแกะ syringe irrigate ออกแบบนี้นะคะ เอามือของเราหนีบ syringe ไว้ตลอด แล้วก็จับกระบอกด้านนอกออก ชั้นข้างในให้จับนอกผ้าห้ามเอามือเข้าไปจับ แล้วก็มาสวมกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาวางไว้ในผ้า บนถาดนะคะ จะได้กันตก ก่อนจะ feed อาหารให้ผู้ป่วยก็จะต้องทำการทดสอบก่อน วิธีทดสอบมีสองแบบนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือโดยการฟังนะคะ เราจะใส่อากาศ สิบซีซีเข้าไปในสายยางของผู้ป่วยนะคะ พับสายยางเปิดจุก เช็ดแอลกอฮอล์รอบสายนะคะ เอา syringe เข้ามาต่อ จับแบบนี้นะคะ ต่อ syringe เสร็จนะ จับเอาไว้หยิบ steth ขึ้นมา ฟังที่ตำแหน่งกระเพาะของผู้ป่วยก็คือนี่คือลิ้นปี่นะคะ กระเพาะผู้ป่วยจะอยู่ไปทางซ้าย ก็เอา steth จิ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันลมเข้าไปแรงๆแบบนี้นะคะ ถ้ามีเสียงดังตรงนี้แสดงว่าสายอยู่ในกระเพาะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทดสอบอันที่สองเลย โดยการดูด content นะคะ ก็ดูดออกมาเลยไม่ต้องกด syringe นะคะ ดูดออกมา ถ้า content มันออกมาเกิน ห้าสิบซีซีนะคะ ให้ทำการเลื่อนอาหารมื้อนั้นออกไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ใส่เข้าไปคืน แล้วก็เลื่อนไปหนึ่งชั่วโมง พอครบหนึ่งชั่วโมงก็มาดูดดูใหม่นะคะ ดูดออกมารอบที่สองนะคะ ถ้ามันเกิน ห้าสิบซีซีอีกให้งดอาหารมื้อนั้นไปเลยนะคะ ดันอาหารกลับไปคืน ปลด syringe ออกเก็บของกลับไปคืน แล้วก็ไปรายงานพยาบาลว่า content มันเกินสองรอบนะคะ แต่ถ้าทั้งสองรอบที่เรามาทดสอบ syringe มันออกไม่ถึงเอ่อ content ออกไม่ถึง ห้าสิบซีซีนะคะ ก็ให้อาหารได้แล้วก็ใส่ content เข้าไปคืนนะคะ แล้วก็พับสาย ปลด syringe ออกนะแบบนี้กำ syringe ไว้ในมือดึงกระบอก syringe ออกวางไว้บนถาด แล้วก็ต่อเข้าไปคืนค่ะ หลังจากนั้นก็หงายด้านสเกลขึ้นไว้ในอุ้งมือนะให้อาหารได้นะคะ คนนี้จะ feed ไปหนึ่งร้อยซีซีนะคะ ใส่อาหารเข้าไป ห้าสิบซีซียกขึ้นในระดับสายตา แล้วก็มือนี้จับสายลงปล่อยอาหารลงไปพออาหารใกล้หมดเหลือประมาณสิบซีซีนะคะ ก็พับสายเบรกเอาไว้ แล้วก็เทอาหารรอบที่สองลงไป รอบที่สองหนูจะต้องเทอาหารไปหกสิบซีซีค่ะ เพราะรอบแรกเราเบรกมันไว้สิบซีซีนะคะ ปล่อยสายค่ะ พอเหลือประมาณสิบซีซีให้พับไว้เช่นกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปก่อน ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีได้ก่อนเป็นการล้างเศษอาหารลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เบรกไว้เหมือนเดิม ต่อด้วยยาของคนไข้ค่ะ ปล่อยยาลงไป เบรกสายแล้วก็ล้างด้วยน้ำค่ะ ใส่น้ำเพิ่มลงไปอีก ยี่สิบ ซีซี คราวนี้ปล่อยให้ไหลลงไปจนหมดได้ค่ะ เช็ดแอลกอฮอล์ ปิดจุก ห่อด้วยผ้าก๊อซนะคะ แล้วก็พันไมโครปอให้เรียบร้อย แล้วก็วางสายขึ้นไปด้านบนศีรษะคนไข้นะคะ จัดท่าผู้ป่วยให้เรียบร้อย แล้วก็ให้ผู้ป่วยนอนหัวสูงอย่างนี้ต่อไปอีก สามสิบ นาทีเป็นอันเสร็จการสอบเรื่องฟีดอาหาร